โอเคสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Beauty Home Property Chiangmai เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็คือมาพบกับตีนะครับ วันนี้พามาดูบ้านหลังใหญ่อีกหลังหนึ่งนะฮะ หลังค่อนข้างที่จะใหญ่เนื้อที่ประมาณ 2 ไร่เลยนะฮะ ก็ ตอนที่มาถ่ายนี่เราไม่ได้อยู่ที่รีสอร์ทนะครับ เราอยู่ในบริเวณบ้านหลังนี้นะฮะ เนื้อที่เกือบ2 ไร่เลยนะฮะ ก็รายละเอียดคร่าวๆเนี่ยคือบ้านหลังนี้นะฮะจะมีอยู่2โฉนดนะครับเนาะก็คือไอ้ตรงเนี้ยตรงที่ผมยืนเนี่ยคือจะเป็นลำธารนะครับ ก็จะเป็นจุดเชื่อมระหว่าง บ้านหลังที่ 1 และหลังที่2นะครับเนาะก็จะมี2โฉนดนะครับ ส่วนลำธารตรงนี้จะเป็นลำธารลำเหมืองสาธารณะนะครับเนาะก็คือมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างของบ้าน2หลังนี้เลยนะฮะส่วนบ้านตรงที่ข้างหลังผมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นบ้านมี5ห้องนอนนะฮะ7ห้องน้ำนะครับเนาะแล้วก็ส่วน บ้านตรงข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นเรือนรับรองนะฮะมีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะตรงนี้จะมี2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับเนาะ พื้นที่ที่ดินของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย1ไร่3งาน95ตารางวานะครับขาดไป5ตารางวาจะครบ2ไร่นะฮะ อยู่ในเขตสันป่าเปานะฮะอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะฮะชุมชนแห่งวัฒนธรรมนะครับก็โซนนี้เป็นโซนที่เข้าเมืองเนี่ย เป็นโซนที่ ไปเซนเฟสก็ไม่ไกลนะครับประมาณ10นาทีนะครับก็เข้าเมืองละแล้วก็บริเวณรอบๆเนี่ยก็เงียบสงบเป็นทุ่งนาเนาะ แล้วก็โซนนี้เพื่อนบ้านเป็นชาวต่างชาตินะฮะส่วนใหญ่นะครับเนาะโอเคแล้วก็ความพิเศษนะฮะก็คืออย่างที่ผมแจ้งไว้นะฮะคือมีลำเหมืองไหลผ่านเนาะสามารถเข้าออกได้2ฝั่งของถนนนะฮะในโซนนี้ก็คือทางเข้าจากด้านหลังก็ได้นะครับแล้วก็เข้าจากด้านหน้าก็ได้นะครับเนาะ โอเคแล้วก็มันจะมีห้องแม่บ้านด้วยนะฮะจะอยู่โซนด้านหน้าเนาะโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงตีพาไปดูชมบ้านหลังนี้นะฮะว่าจะพิเศษแล้วก็สวยงามยังไงนะฮะโอเคครับตามตีมาได้เลยครับผม โอเคครับเราพาไปดู ในโซนของภายในบ้านกันเลยนะครับประตูจะเป็นประตูรีโมทนะครับ ส่วนบ้านเนี่ยคือผมได้สอบถามทางเจ้าของหรือคนดูแลแล้วนะฮะคือเขาบอกว่าบ้านหลังนี้คือจะตกแต่งด้วยสไตล์โมโตเรเนียนนะฮะ แล้วก็ผสมผสานกับ ล้านนาไทยนะครับ บ้านหลังนี้คือจะตกแต่ง เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สักแท้เลยนะครับที่เห็นพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นปาเก้ด้วยไม้สักไทยเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย บางชิ้นนี่คือจะมีมูลค่าที่แพงมากเลยนะครับทางเจ้าของเนี่ยก็คือที่ผมสอบถามเนาะบางชิ้นเนี่ยมาจากหลาย จุดของโลกเลยนะฮะบางชิ้นเนี่ยคือมีชิ้นเดียวเองนะฮะ อันนี้พามาดูในส่วนของบริเวณ โซนนอกของห้อง living นะฮะโซนนี้ก็จะมี ห้องนอนถึง4ห้องนอนนะครับอยู่บริเวณทั้งสองข้างเลยนะครับฝั่งนี้นะฮะก็จะมีห้องนอนอยู่2ห้องนะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีอีก2ห้องนอนเหมือนกันนะครับ ห้องนอนทุกห้องเนี่ยก็คือจะตกแต่งด้วยสไตล์ไม้นะครับอันนี้คือต้องบอกนะฮะว่าสำหรับคนที่ชอบแนววินเทจแนวแบบย้อนยุคนิดนึงนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยคือเท่าที่ผม สอบถามทางเจ้าของมานะครับเจ้าของเนี่ยเป็นคนอังกฤษนะฮะก็คือการออกแบบการตกแต่งเนี่ยมันก็จะออกไปในโทนที่เป็น เมดิเตอร์เรเนียนนะฮะแล้วก็ ไปทางอังกฤษนิดนึงนะฮะ เจ้าของบ้านเนี่ยดูแลบ้านเป็นอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้อง living นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนที่2นะครับ ห้องนอนนี้ก็จะมีเตียงขนาด king size ให้เลยนะครับ ก็จะมีเครื่องปรับอากาศทุกห้องนะฮะ ตกแต่งด้วยไม้สไตล์วิลล่านะครับห้องนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเดินออกมานะฮะก็จะเป็นบรรยากาศสวนรอบๆของบริเวณ ข้างนอกของ living นะครับก็ ให้อารมณ์ที่ดูรื่นรมมากเลยนะครับ ภายในบ้านเนี่ยจะปลูกต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็ให้อารมณ์ที่มันดูเหมือนสไตล์ที่เราอยู่ในรีสอร์ทเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่3นะครับในบริเวณของอาคารตัวชั้นแรกนะฮะ ก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยฮะทุก ชิ้นนี่คือจะตกแต่งด้วยเป็นไม้สักแท้เลยนะครับสำหรับ คนที่ชอบไม้สักนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่4นะครับ ก็จะมีเตียงนะฮะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับ อันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของห้องทานข้าวนะครับ ก็จะมีโต๊ะมี ตู้เย็นนะครับ มีเตามีฮูดูดควันนะฮะแล้วก็จะมี ตู้แช่ไวน์นะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของชั้นบนนะครับในส่วนของชั้นบนเนี่ยจะมีห้องนอนอยู่ห้องนอนเดียวนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเหมือนห้องโถงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนนี้ก่อนเนาะอันนี้จะเป็นส่วนของระเบียงของโซนหน้าบ้านนะครับเราก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ แล้วก็จะมีเก้าอี้หวายนะครับที่สำหรับให้เราเนี่ยนั่งอ่านหนังสือพักผ่อนได้เลยนะครับ ตัวบ้านเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ โอเคครับและนี่ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับของชั้นบนนะครับ ห้องนอนของชั้นบนเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อ ทาง เจ้าของเนี่ยให้ private สุดๆเลยครับอย่างโซนด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นโซนของ ที่ออกกำลังกายนะครับก็จะมีโซนนี้ก็จะมีโซนของ อ่างอาบน้ำนะครับ แยกให้เป็นสัดส่วนเลยนะครับ แต่พูดถึงว่าในสมัยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยบ้านลักษณะนี้เนี่ยคือในการออกแบบฟังก์ชันอย่างนี้เนี่ยคือ พูดถึงว่าโอเคมากเลยนะฮะ อันนี้พอเรามาดูในส่วนนี้ของห้องโถงนะฮะก็จะถูกออกแบบด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้สักแท้นะฮะแล้วก็ จะถูกออกแบบมาให้ เป็นลักษณะเป็นที่อ่านหนังสือนะฮะ ผมสอบถามทางเจ้าของเนี่ยทางเจ้าของนี้จะ เป็นคนที่ private มากๆเลยนะครับก็เลยออกแบบบ้านมาเนี่ยชั้นบนเนี่ยให้มีลักษณะที่แบบ สามารถที่จะมีโซน ออกกำลังกายนะฮะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ อ่านหนังสือนะฮะหรือออกกำลังกายก็ได้นะครับแล้วโซนนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ บรรยากาศรอบๆนี่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะฮะให้อารมณ์ที่เขียวขจี นะครับไม่ร้อนเลยนะครับไม่ต้องใช้แอร์ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเครื่องออกกำลังกายให้ด้วยนะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะเจ้าของเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ private นิดนึงนะฮะก็จะมีโซน คือมุมออกกำลังกายเนี่ยอยู่ชั้นบนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตู้แลกเกอร์นะฮะสำหรับที่เราเก็บของนะครับ หรือสำหรับที่ไว้สำหรับ เพื่อนนะฮะหรือญาติพี่น้องเนี่ย มาพักอาศัยเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับได้ถึง 10-20 คนเลยนะครับสบายเลยนะครับ ในโซนนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะครับ พามาดูในส่วนของสวนนะครับ ในส่วนของบริเวณบ้านเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่รื่นรมมากเลยนะฮะ และในส่วนนี้นะฮะก็จะมีลำธารนะครับ มีปลาเล็กปลาน้อย เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็จะเชื่อมระหว่างตัวโฉนดที่ 1 กับที่ 2 นะครับ ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะ ก็เกือบ 2 ไร่เลยนะฮะ ขาดแค่ 5 ตารางวานะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเรือนรับรองนะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำพูลวิลล่านะครับ ระบบเกลือนะครับเนาะก็ไว้สำหรับ ให้ครอบครัวนะฮะเพื่อนญาติสนิทหรือว่าเราจะทำจัดกิจกรรมปาร์ตี้ hang out จุดนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของเรือนรับรองเนี่ยก็จะมีห้องนอนอยู่ ที่เขาทำไว้ให้นะฮะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 1 ห้องนะฮะแล้วก็จะเป็นห้อง living เนี่ยฮะก็สามารถที่จะเป็นห้องนอนได้ด้วยนะฮะ โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะไล่ระดับความสูงต่ำไปเลยนะฮะโอเคครับพามาดูในส่วนของเรือนรับรองนะฮะแล้วก็จะเข้ามาเนี่ยเราก็จะมี ครัวนะฮะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอำนวยความสะดวกให้อย่างครบครันเลยนะครับ เตาแก๊สนะครับ ตู้เย็นนะฮะ แล้วก็ไมโครเวฟเตาอบนะครับ ก็สะดวกสบายเลยนะครับ โอเคครับ ในส่วนนี้ก็มาเข้ามาในส่วนของห้อง living ของโซนเรือนรับรองนะฮะ ก็จะมีห้องน้ำให้นะครับ และเดี๋ยวพามาดูในส่วนของชั้นบนนะครับ โอเคครับ ชั้นบนเนี่ยพอเราขึ้นไปปุ๊บเสร็จเนี่ยเราก็จะเจอห้องน้ำอีกห้องหนึ่งเลยนะครับ แล้วเราก็จะเจอเตียงนะฮะ แล้วก็จะมีห้องนอนแยกอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็มีเครื่องปรับอากาศ อยู่ 2 ตัวเลยนะครับ ในห้องนี้ก็จะมีเครื่องปรับอากาศให้ 1 ตัวนะฮะ แล้วก็ในห้องนี้ก็มีให้อีก 1 ตัวนะครับ ก็เท่ากับว่าห้องเรือนรับรองนี่มีแอร์2ตัวเลยนะครับ ถูกออกแบบมาให้ โล่งโปร่งสบายเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวพามาดูในส่วนของข้างนอกกันนะครับ ในส่วนของข้างนอกเนี่ยก็จะมีต้นไม้ใหญ่และจะมีศาลานะครับ ที่เอาไว้สำหรับให้เราเนี่ยมานั่งผ่อนคลายนะครับทำกิจกรรมกับครอบครัวพูดคุยกันนะฮะ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ ดูจากการที่ตีรีวิวให้นะฮะบ้านค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะแล้วก็มีสวนขนาดใหญ่เลยนะให้อารมณ์ที่รีสอร์ทเลยนะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะชอบนะฮะ แล้วก็ขอฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะติดตามช่องของตีด้วยนะครับจะไม่พลาดทรัพย์ดีๆที่ตีเอามาลงให้แบบนี้นะฮะก็ถ้าใครอยากจะฝากขายทรัพย์นะฮะหรืออยากจะให้ตีรีวิวนะฮะบ้านที่ดินคอนโดอพาร์ตเมนต์นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามช่องทางที่ตีทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะฮะเพราะช่องทางนี้ก็คือมีนักลงทุนโทรเข้ามาติดต่อค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะก็ทำให้ทรัพย์ของเพื่อนๆเนี่ยคือมีโอกาสที่จะขายได้นะฮะโอเคครับถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะฮะแล้วยังไงเนี่ยเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ